ภูเขาทะเลหมอกในวันฝนตกรินค่ะทุกคน ยามเช้าค่ะ นะคะ เสียงนกเสียง เขียด ธรรมชาติธรรมชาติค่ะทุกคนธรรมชาติเป็นสิ่งสวยงามนะคะ เห็นภูเขา ที่มีทะเลหมอกสวยๆแล้วก็อดใจไม่ได้ที่อยากจะนำภาพบรรยากาศสวยๆมาฝากเพื่อนๆทุกคนนะคะ งามนะคะก็เลยอยากจะเก็บภาพบรรยากาศสวยๆมาให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนทุกท่านได้รับชมนะคะ บรรยากาศดีๆแบบหลายๆท่านได้รับชมด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ธรรมชาติมีปลูก ผลไม้ไว้ริมขอบสระน้ำด้วยนะคะทุกคนมีผักมีผลไม้นะคะ บรรยากาศสวยๆนาข้าวนะคะทุกคนก็เริ่มที่จะ เขียวขจีแล้วนะคะทุกคนเริ่มจะเขียว เริ่มจะโตนะคะจะเริ่มเติมงามนะคะก็เลยอยากจะเก็บภาพบรรยากาศสวยๆมาให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนทุกท่านได้รับชมนะคะ บรรยากาศดีๆแบบหลายๆท่านได้รับชมด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ธรรมชาติมีปลูก ผลไม้ไว้ริมขอบสระน้ำด้วยนะคะทุกคนมีผักมีผลไม้นะคะ บรรยากาศสวยๆชื่นสดชื่นนะคะ ก็อยากจะเก็บภาพบรรยากาศสวยๆนะคะ มีสระน้ำด้วยค่ะทุกคนบรรยากาศดีมากๆนะคะทุกคนแบบนี้ เลยอยากจะให้ทุกคนทุกท่านได้รับชมนะคะ เพื่อความ สบายตานะคะ สวัสดียามเช้าวัน ฝนตกรินค่ะทุกคน ทักทายยามเช้านะคะเก็บภาพบรรยากาศนะคะ เสียงนกเสียง เขียด ธรรมชาติธรรมชาติค่ะทุกคนธรรมชาติเป็นสิ่งสวยงามนะคะโตนะคะ ฝนตกรินนะคะทุกคน บรรยากาศดีค่ะ ธรรมชาติมีปลูก ผลไม้ไว้ริมขอบสระน้ำด้วยนะคะทุกคนมีผักมีผลไม้นะคะ บรรยากาศสวยๆ เสมือนหนึ่งว่าเราอยู่ในบรรยากาศด้วยตัวเองกันเลยทีเดียวค่ะทุกคน เสียงธรรมชาตินะคะเสียงเขียดนะคะ ไพเราะมากๆค่ะทุกคน บรรยากาศสวยงามมากๆนะคะทุกคน สดชื่นค่ะยามเช้านะคะ ธรรมชาติมีปลูก ผลไม้ไว้ริมขอบสระน้ำด้วยนะคะทุกคนมีผักมีผลไม้นะคะ บรรยากาศสวยๆขอบคุณที่รับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ออกไปให้เพื่อนๆสดชื่นสดชื่นนะคะ บรรยากาศ ทะเลหมอกนะคะบนภูเขาค่ะทุ่งนาสวยงามมากๆกับบรรยากาศฝนตกรินและก็เสียงจากธรรมชาตินะคะ เสียงนกเสียง เขียด ธรรมชาติธรรมชาติค่ะทุกคนธรรมชาติเป็นสิ่งสวยงามนะคะก็อยากจะเก็บภาพบรรยากาศสวยๆนะคะ มีสระน้ำด้วยค่ะทุกคนบรรยากาศดีมากๆนะคะทุกคน โตนะคะ ฝนตกรินนะคะทุกคน บรรยากาศดีค่ะ เห็นภูเขา ที่มีทะเลหมอกสวยๆแล้วก็อดใจไม่ได้ที่อยากจะนำภาพบรรยากาศสวยๆมาฝากเพื่อนๆทุกคนนะคะ หลายๆท่านได้รับชมด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ธรรมชาติมีปลูก ผลไม้ไว้ริมขอบสระน้ำด้วยนะคะทุกคนมีผักมีผลไม้นะคะ บรรยากาศสวยๆ เสมือนหนึ่งว่าเราอยู่ในบรรยากาศด้วยตัวเองกันเลยทีเดียวค่ะทุกคน ขอบคุณที่รับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ออกไปให้เพื่อนๆเสียงธรรมชาตินะคะเสียงเขียดนะคะ ไพเราะมากๆค่ะทุกคน สดชื่นสดชื่นนะคะ บรรยากาศสวยงามมากๆนะคะทุกคน สดชื่นค่ะยามเช้านะคะ เสียงธรรมชาตินะคะเสียงเขียดนะคะ ไพเราะมากๆค่ะทุกคน โตนะคะ ฝนตกรินนะคะทุกคน บรรยากาศดีค่ะ บรรยากาศสวยงามมากๆนะคะทุกคน สดชื่นค่ะยามเช้านะคะ ให้ชมความสวยงามนะคะ โตนะคะ ฝนตกรินนะคะทุกคน บรรยากาศดีค่ะ ธรรมชาติมีปลูก ผลไม้ไว้ริมขอบสระน้ำด้วยนะคะทุกคนมีผักมีผลไม้นะคะ บรรยากาศสวยๆแบบนี้ เลยอยากจะให้ทุกคนทุกท่านได้รับชมนะคะ เพื่อความ สบายตานะคะ ภูเขาทะเลหมอกในวันฝนตกรินค่ะทุกคน ยามเช้าค่ะ บรรยากาศสวยงามมากๆนะคะทุกคน สดชื่นค่ะยามเช้านะคะ เสมือนหนึ่งว่าเราอยู่ในบรรยากาศด้วยตัวเองกันเลยทีเดียวค่ะทุกคน สวยงามมากๆทุกคน ธรรมชาติมีปลูก ผลไม้ไว้ริมขอบสระน้ำด้วยนะคะทุกคนมีผักมีผลไม้นะคะ บรรยากาศสวยๆชื่นสดชื่นนะคะ สวัสดียามเช้าวัน ฝนตกรินค่ะทุกคน ทักทายยามเช้านะคะเก็บภาพหลายๆท่านได้รับชมด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ภูเขาทะเลหมอกในวันฝนตกรินค่ะทุกคน ยามเช้าค่ะ แบบนี้ เลยอยากจะให้ทุกคนทุกท่านได้รับชมนะคะ เพื่อความ สบายตานะคะสดบรรยากาศสวยงามมากๆนะคะทุกคน สดชื่นค่ะยามเช้านะคะ ให้ชมความสวยงามนะคะ เสียงธรรมชาตินะคะเสียงเขียดนะคะ ไพเราะมากๆค่ะทุกคน ภูเขาทะเลหมอกในวันฝนตกรินค่ะทุกคน ยามเช้าค่ะ สดชื่นสดชื่นนะคะ สดชื่นสดชื่นนะคะ ให้ชมความสวยงามนะคะ เสมือนหนึ่งว่าเราอยู่ในบรรยากาศด้วยตัวเองกันเลยทีเดียวค่ะทุกคน สวัสดียามเช้าวัน ฝนตกรินค่ะทุกคน ทักทายยามเช้านะคะ เก็บภาพ เห็นภูเขา ที่มีทะเลหมอกสวยๆแล้วก็อดใจไม่ได้ที่อยากจะนำภาพบรรยากาศสวยๆมาฝากเพื่อนๆทุกคนนะคะ โตนะคะ ฝนตกรินนะคะทุกคน บรรยากาศดีค่ะ บรรยากาศ ทะเลหมอกนะคะบนภูเขาค่ะทุ่งนาสวยงามมากๆกับบรรยากาศฝนตกรินและก็เสียงจากธรรมชาตินะคะ เสียงนกเสียง เขียด ธรรมชาติธรรมชาติค่ะทุกคนธรรมชาติเป็นสิ่งสวยงามนะคะสวยงามมากๆทุกคน บรรยากาศ ทะเลหมอกนะคะบนภูเขาค่ะทุ่งนาสวยงามมากๆกับบรรยากาศฝนตกรินและก็เสียงจากธรรมชาติ นาข้าวนะคะทุกคนก็เริ่มที่จะ เขียวขจีแล้วนะคะทุกคนเริ่มจะเขียว เริ่มจะโตนะคะเจริญเติบนะคะ เสียงนกเสียง เขียด